ดิฉันกำลังพูดถึงฝูงลิงแสมนับร้อยตัวที่ออกมาสร้างความเดือดร้อนให้กับชุมชนจนชาวบ้านนั้นแทบจะอยู่บ้านไม่ได้ ชาวชุมชนบ้านท่ากรวดตำบลเหนือคลองอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ตอนนี้ค่ะกำลังเผชิญปัญหาจากฝูงลิงแสมจำนวนมากที่ออกมาจากป่าโกงกางเข้ามาก่อกวนในพื้นที่ลิงเหล่านี้ก็จะเข้ามารื้อค้นสิ่งของในบ้านเรือนเพื่อหาอาหารรื้อกระเบื้องหลังคาบ้านจนพังเสียหายเจ้าของบ้านเขาต้องนำก้อนอิฐนี่แหละค่ะมาวางทับหลังคาหรือว่าทำลูกกรงปิดทับตามช่องว่างต่างๆเพื่อป้องกันลิง ส่วนถังขยะในชุมชนก็ต้องทำกรงป้องกันไม่ต่างกันนะคะ นอกจากนี้ค่ะผักผลไม้ทั้งมะม่วงมะละกอที่ชาวบ้านปลูกไว้ไม่ต้องพูดถึงค่ะถูกลิงกินเรียบ แต่ที่ว่าเดือดร้อนเจ็บใจที่สุดก็คือเด็กๆถูกลิงแย่งขนมแล้วก็ทำร้ายด้วย ตอนนี้ชาวบ้านบอกว่าอยู่กันไม่สุขแล้วต้องเฝ้าระวังลิงตลอดเวลาแม้ว่าจะออกจากบ้านก็ต้องพกหนังสติ๊กเอาไว้ป้องกันตัว ขณะที่ผู้สื่อข่าวไปเก็บภาพมาฝากเราค่ะลงพื้นที่ระหว่างนั้นก็ถูกลิงจะขู่ทำร้ายเหมือนกันนะคะ เลขานุการชุมชนบ้านท่ากรวดบอกว่าฝูงลิงจำนวนมากเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้ชาวบ้านแทบจะเปิดประตูบ้านไม่ได้เลยเพราะว่าฝูงลิงก็จะเข้าจู่โจมทันที ยิ่งเป็นช่วงน้ำลดในตอนเช้าฝูงลิงก็จะพากันข้ามคลองเข้ามาเป็นจำนวนมากสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านกว่า100ครัวเรือนเลยทีเดียว
บ้างครับเรื่องลิง
เกี่ยวกับมันมาคุยค้อนกูได้เป็นอะไรนะ
อืม
เปิดตู้ก็ไม่ได้นี่หว่า
เปิดตูก็ไม่ได้เปิดตูอะไรเวลาเปิดตูมันก็คือข้าวเลยเห็น
อืม
มันพร้อมที่จะจู่โจมเลยเห็นพอถึงนั้น
มันมีอยู่ประมาณกี่ตัวได้ครับ
อุ้ยเยอะเยอะมากเลย
เยอะเยอะประมาณอะไรนะ
มาหน่อยนะวันที่น้อง
เป็นรอยเลยเนาะคิดว่านะ
มาที่
เป็น
เป็นรอย
เป็นรอยนะ
ค่ะเป็นรอย
หัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทุ่งทะเลตำบลเกาะกลางอำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่บอกเหมือนกันนะคะบอกว่าปัญหาของลิงในท้องที่จังหวัดกระบี่เป็นปัญหาที่ค่อนข้างรุนแรงโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอเมืองกระบี่เกาะลันตาและอำเภอเหนือคลอง ส่วนแนวทางแก้ปัญหาที่ได้เสนอไปก็คือต้องจับทำหมันทุกๆ5ปีอย่างต่อเนื่อง
ที่กระบี่นะซึ่งเราได้มีการสำรวจที่เกาะ กำนะเกาะกำน้อยกำใหญ่นะ และพื้นที่ตาลิเบงนะซึ่งพื้นที่ที่มีความเหมาะสมในการปล่อย ส่วนอีกวิธีหนึ่งคือการสร้างกรงพักพิงลิงนะ ซึ่งตอนนี้เรามีการประกาศให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องนะในการสนับสนุนงบประมาณในการดักจับทำหมันแล้วก็สร้างคอกพักพิงลิงนะครับผม
ก่อนหน้านี้มีการสำรวจแหล่งที่ปล่อยลิงแสมนะเพราะว่าที่จังหวัดกระบี่ค่ะมีพื้นที่ที่ศึกษาว่าเหมาะสมก็คือพื้นที่อำเภอเกาะลันตาทั้งเกาะกำน้อยเกาะกำใหญ่และพื้นที่ตะลิเบงโดยระบุว่านี่แหละค่ะเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมแล้วส่วนอีกวิธีก็คือการสร้างสถานที่พักลิงตอนนี้มีประกาศให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้ามาร่วมกำหนดงบประมาณดักจับทำหมันลิงแล้วก็สร้างคอกให้ค่ะ